สวัสดีครับ คันกีครับ วันนี้เราจะพาไปเข้าคุกกันครับ โชกีตอนนี้คันกีบนถนนนนทบุรีนะครับ เรากำลังมุ่งหน้าไปที่วัดบางแพรกใต้ครับ เราจะไปดูประตูผีในตำนานกันครับ ตามคันกีมาครับ Let's go.
Girl, you're just a bad kind of weight on me. Reminded by the way we used to make out, and you're just a kid in a candy store, love. You want it now, you're gonna make something up.
ชูกีตอนนี้เราถึงวัดบางแพรกใต้แล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ ตามคันกีมาครับ Let's go. จริงๆคันกีเคยมาที่นี่ด้วยเมื่อ4 ปีก่อนก่อนโควิด แล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย ก็เดี๋ยวจะไปดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบางแพรกใต้แล้วนะทุกคน ทางเข้ามาลึกมาก อันนี้เป็นโซนวัดนะ ส่วนอันนู้นเป็นโซนคุก แบ่งกันชัดเจน อันนี้เป็นเมรุวัดนี้เผาศพนักโทษไปเป็นร้อยคนเลยนะทุกคน หนึ่งในนั้นก็มีลีฮุย ตกใจหมด ไปแล้วไปแล้ว เมื่อกี้โดนหมาเห่ามาเลยต้องรีบออกมาก่อนครับ จะเล่าต่อว่าตรงเมรุเผาศพนั้นเคยใช้เป็นที่เผาศพนักโทษหลายคนมาก รวมถึงลีวีแซแต่ด้วยที่เป็นคดีกินเด็กเมื่อหลาย 60 ปีก่อน ก็มาเผาที่วัดนี้เหมือนกันครับ และทางเจ้าอาวาสก็ยังเก็บอัฐิของลีฮุยเอาไว้อยู่ เพราะว่าจะรอญาติมารับครับ จริงๆตรงนี้นะทั้งหมดก็เคยมีคนเล่าเรื่องผีเหมือนกันว่ามีผีนักโทษออกมาปรากฏตัวให้คนเห็น โดยเฉพาะผีนักโทษหญิงกิ่งแก้ว โดยคนที่เจอส่วนใหญ่จะเจอผีนักโทษกิ่งแก้วร้องไห้และบอกว่าฉันไม่ผิด หรือไม่ก็มาโบกสามล้อแต่ว่าไม่ได้จ่ายตังค์เป็นเงินใบไม้ต่างๆ และก็มีเรื่องผีของนักโทษอีกคนคือพันสายทอง คดีข่มขืนเด็กอนุบาลที่วัดรวก ก็มาประหารที่นี้ มีคนเล่าว่าวิญญาณของพันสายทองไปเข้าสิงเด็กวัยรุ่นในชุมชน แล้วก็ออกมาร้องไห้หน้าบ้านผู้คุม หน้าบ้านคนที่เป็นคนยิงเป้านายพันว่ามายิงเขาทำไมเขาไม่ได้ทำอะไรผิด เอาหินไปปาอะไรแบบนี้คันกี่และยินมาหลายทางมาก โอเคครับเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อครับ เราเข้ามาตรงนี้ดีกว่าทุกคน ว้าว อันนี้เป็นหลวงปู่ช่วงนะ เดี๋ยวทำความเคารพก่อน โอ้ โอ้ย เจ็บ จริงๆตรงนี้มีตู้โทรศัพท์ด้วย สมัยก่อนนั้นเคยมีเด็กดมกาวตายในตู้โทรศัพท์ ตรงนี้แต่ว่าเขาเอาออกไปแล้ว ตรงไปตรงนู้นนะทุกคนเป็นท่าน้ำ นางตะเคียน ไปดูตรงอื่นกันต่อครับ โชคดีทุกคน ตรงนี้เป็นช่องใส่ศพนักโทษประหาร จะเห็นว่าทุกช่องตรงนี้ไม่มีแล้วโล่งหมดเลย ตั้งแต่ไม่มีโทษประหารก็ไม่มี ใครมาอยู่ในช่องนี้อีกเลยนับตั้งแต่นั้นครับ ทุกคน พร้อมหรือยัง อันนี้ คือ ประตูผี เป็นประตูที่ใช้เอาศพนักโทษประหารออกมาเพื่อเอาไปทำพิธีที่วัดบางแพรกใต้นะทุกคน เป็นประตูที่คนตายออกได้อย่างเดียวคนเป็นห้ามเข้าไม่ได้นะทุกคน เห็นอะไรไหม โอเคครับ ก็คงได้แต่ภาวนาว่าจะไม่มีใครออกมาจากประตูนี้อีก ส่วนนี้ทุกคนป้อม 11 เป็นป้อมที่ผู้คุม ทั้งหลายหลายๆคนต่างออกความเห็นว่าเป็นป้อมที่ไม่อยากมีใครมาเข้าเวรมาเพราะว่าจะเจอผีตลอดเลยทุกคน ป้อมใหญ่ ขนาดมากลางวันยังวังเวงขนาดนี้ ทุกคนลองคิดดูว่าถ้ามากลางคืนจะวังเวงขนาดไหน ปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีบ้านคนแล้วนะ เพราะว่าทางการเขาพยายามจะ พาเอาคนออกไปให้ไกล เพราะว่ามันจะมีพวกเอาสลิงช็อตมายิงโทรศัพท์เข้าไปในเรือนจำให้นักโทษ ใช่ เป็นการป้องกันเรื่องนี้ครับ ขณะที่เราแงนหน้ามองท้องฟ้าพื้นเดียวกัน จาก คนนอกกำแพงก็จะได้รับความรู้สึกอิสระเสรี คนที่อยู่ในกำแพงก็อาจจะกำลังนึกถึงความหวัง ความฝัน และก็การได้รับอิสรภาพก็ได้นะทุกคน แหม คำคมบาดใจกางเกงในบาดตูด <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ตรงอื่นกันต่อครับ ตามคันกี่มา let's go
You can take me where you wanna, take me where you wanna go. You just wanna hear me say that I take you where you wanna, take you where you wanna go. You just wanna hear me.
โชกีตอนนี้คันกีก็อยู่ที่ตรงหน้าศาลเจ้าพ่อเจตคุปนะทุกคน ศาลจริงๆอยู่ที่แดนสี่ ที่ ในเรือนจำฝั่งหนูนะทุกคน อยู่ใต้ต้นโพสามต้นที่ คุณชิดบุตรเฉลียวปลูกไว้สมัยเป็นจำเลยคดี สวรรคตร8โอเคครับ เดี๋ยวเราไปพิพิธภัณฑ์กันต่อครับ ชูกีตอนนี้เราถึงพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับทุกคน หลังจากที่คันกีได้ลงชื่อแล้วก็เข้าชมแล้ว อันนี้เป็นอาคารแรกนะทุกคน ก็ พูดไม่ออกเขิน <laughs> เสร็จแล้วเราก็จะไปตรงนี้เนาะ เป็นอาคารที่สอง อันนี้เป็นลูกกรง ทาดา ส่วนนี้ก็จะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การลงโทษ เป็นการลงโทษนักโทษในสมัยก่อนนะทุกคน อันนี้เป็นการตอกเหล็ก ไม่ใช่นั่งทำเล็บเจลที่ลานอนุสาวรีย์ชัยนะทุกคน โอ้ อันนี้มีคนอยู่ข้างใน ส่วนอันนี้ จับใส่ตะกอให้ช่างเตะ ทุกคนรู้ไหมว่านักโทษประหารคนสุดท้าย ที่ถูกประหารชีวิตด้วยการบั่นคอคือบุญเพ็งหีบเหล็กนะ แต่ก็จะมีกระแสหนึ่งที่บอกว่า อาจจะไม่ใช่คนสุดท้ายซะทีเดียวเพราะว่าจะมีอีก2คน ที่ไม่นานหลังจากนั้นก็ถูกประหารชีวิตด้วยการตัดคอเหมือนกัน อันนี้เป็นความรู้ใหม่นะ อันนี้เป็นประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า โอ้ปืนหนีทุกคน เป็นแบบมัน ใช้ประหารคนมาแล้ว319ชีวิต นี่นะ อันนี้เป็นหลักไม้จริงๆนะ ที่ได้สัมผัสกับนักโทษมาแล้ว อันนี้ก็เป็นเตียงประหารชีวิต แบบใหม่ นักโทษคนล่าสุดที่โดนโทษประหารฉีดยาก็คือผอ.โรงเรียนที่ปล้นร้านทอง ส่วนอันนี้เป็น ดาบเพชฌฆาตโบราณ อันนี้คือใช้งานจริงมาแล้ว คนนี้ ชื่อเรียนเพิ่มกำลังเมือง เป็นเพชฌฆาต นี่นะทุกคนดูดาบนี่แหละที่เคยใช้ตัดคอคนจริงๆ
Me where you wanna, take me where you wanna go. You just wanna hear me say that I'll take you where you wanna, take you where you wanna go.
ข้างบนมีอะไร ส่วนนี้จะเป็นเกี่ยวกับ คันกีก็พูดไม่ถูกเพิ่งเคยมาครั้งแรก ห้องขัง โอ้อยู่ได้แค่คนเดียว อันนี้เป็น ห้องขังสมัยก่อน โอ้ของจริงนะเนี่ย
Girl, you're just a bad kind of weight on me. Reminded by the way we used to make out, and you're just a kid in a candy store, love. You want it now, you're gonna make something up.
ตกใจหมดว่าคนนั่งอยู่จริงๆโอ้แต่เราใจหาย ถ้าสังคมไม่ให้โอกาสจะไม่มีคนดีกลับสู่สังคม โอเคเดี๋ยวเราจะไปยุคสมัยของการเป็นผ่านกันครับ ว้าว ตกใจหมด ในส่วนนี้ก็จะบรรยายเกี่ยวกับ คุกสมัยใหม่หรือการ ลงทัณฑ์สมัยใหม่ จะไม่มีการเข้าคุกแต่ว่าจะเป็นการ
A few moments later.
ส่วนด้านนี้ เป็น ป้ายที่เอาไว้ให้กำลังใจ คนนี้ สู้ๆนะคะผีผีผิดพลาดไปก็แก้ไขมันได้มันดีได้นะ นี่อันนี้ดีกว่าเป็นชนะเต้งเน่งเต้งเน่ง ทุกทางเข้ามีทางออกเสมอ แง่ล่ะ และก็มีริบบิ้นสีเหลือง ที่เป็นสัญลักษณ์ของการยอมรับและให้โอกาสในการกลับสู่สังคม และอันนี้เป็น ภาพเผย ด้านในจะเป็นสินค้าจากนักโทษนะทุกคน แต่คันจีไม่เข้าไปนะ ถ่ายไว้แต่ด้านนอกพอโอเค มีตรงไหนอีกนะ เสียดายตอนนี้มีการก่อสร้างเขา ทำ คุกขี้ไก่ นี่ไม่มีเลย กำลังก่อสร้างอยู่
You just wanna hear me.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับทริปมาเที่ยวคุกของกันกีในวันนี้ครับ สังคมไทยจะดีขึ้นถ้าคนให้โอกาสกันนะครับ และคนที่ทำผิดถ้ารู้ตัวว่าตนผิดแล้วแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดก็ควรได้รับการให้อภัยและให้โอกาสครับ โอเคครับวันนี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้คราวหน้ามาเที่ยวกันใหม่กับคันกีนะครับบ๊ายบายครับ
You just wanna hear me.